แต่โยมอย่าลืมว่าสภาวะของนิพพานเนี่ยคือความเป็นหนึ่งเดียว คือเป็นสภาพที่เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่ ดันมี อีกสิ่งหนึ่งเนี่ย เข้าไปรู้ ซึ่งจริงๆสิ่งนี้ที่เข้าไปรู้มันไม่ได้เข้าไปรู้มันเป็นสภาพเดิมของตัวนี้อยู่แล้วเพียงแต่มันหมด อวิชชาไป ก็แสดงว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยธรรมชาติอันนึงเนี่ยมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วอวิชชาจางคลายจนหมดไป แล้วถึงสัมผัสถึงสภาพของนิพพานได้ แล้วก็รู้อีกว่าสภาพของนิพพานกับผู้ที่รู้ในนิพพานไม่ใช่อันเดียวกัน มันก็กลายเป็นเหมือนสภาพสิ่งนี้มันมีสองหนึ่ง แต่ความเป็นสองหนึ่งนี้ กลืนเป็นอันเดียวกันกับ นิพพาน แต่สังคตะเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งไปตั้งในอีกสี่สิ่ง และมีความหยาบละเอียดไม่เท่ากันแต่สภาพนี้ เท่ากันเพราะเกิดไม่ปรากฏ ตัวสภาพนิพพานเองก็เกิดไม่ปรากฏ ตัวของผู้ที่เข้าไปรู้นิพพานก็เกิดไม่ปรากฏอยู่ในสิ่งเดียวกันเนี่ย
ที่บอกว่าวิมุตติญาณทัศนะกับวิมุตติเนี่ยก็มีความละเอียดที่มันเหมือนกัน
ใช่ ใช่
และเป็นเนื้อเดียวกันแต่เป็นสองหนึ่ง
ใช่ ใช่ มันเป็นสิ่งที่อธิบายด้วยคำพูดยากมากซึ่งโยมต้องเข้าใจทีละนิดทีละนิดทีละนิด เข้าใจนะ
ต้องหมดซึ่งสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือจริงๆนะ
จริงๆนะ
ถอนที่รากของตัณหาจริง
เนี่ย เราเข้าใจไหม เนี่ย ละเอียดมาก จึงมีคำว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ใน วิมุตติ ก็เลยจะมาตอบโจทย์ว่าพระลานขีณาสพทั้งหลายเนี่ย ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอันมากเห็นไหม แต่นิพพานเนี่ยไม่ล้นไม่เต็ม ดังนั้นจะมีผู้ที่อวิชชาจางคลายแล้วก็ได้รับสภาพของอันนั้น เยอะแยะไปหมดเลย แล้วพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เมื่อถึงสภาพนี้แล้วก็คือเท่ากัน ไม่มีความต่างกัน เราก็จะเห็นว่าไม่มีความต่างกันเลย แต่ในสังคตะเนี่ยมันมีความต่างกันโดยธาตุ จึงมีสภาพของ อัตภาพที่แตกต่างกันไปเทวดาแต่ละชั้น นรกกับเนรชานเปรตวิสัยเนี่ย ซึ่งมีวิญญาณเหมือนกันแต่ ได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปในระบบสังคตะจึงมีความหลากหลายแตกต่างกัน และโทษทุกภัยของมันคือมันแตกสลายแต่ฝั่งนี้ไม่แตกสลายเพราะเกิดไม่ปรากฏ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้โยมจะยิ่งเห็นชัดว่าคำแต่งใหม่ที่เขาแต่งว่านิพพานเป็นอนัตตาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ นิพพานเป็นอนัตตานี่คนละเรื่อง เพราะพอเราเข้าใจปฏิจจสมุปปนธรรมปุ๊บเนี่ย ถ้านิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็ต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา และก่อนจะเป็นทุกข์ต้องมีอนิจจังนิพพานก็ต้องเป็นอนิจจังซึ่ง มันขัดแย้งกับพระสูตรว่า ณวโยปัญญายติเสื่อมไม่ปรากฏ อนิจจังไม่มีปรากฏในนิพพาน ไม่มีเสื่อมให้ปรากฏเพราะมาตั้งแต่เกิดไม่มีณอุปาโทปัญญายติเกิดไม่ปรากฏ นั้นคำแต่งใหม่อะไรที่มันแต่งขึ้นปุ๊บนี่นิดเดียวจะขัดแย้งกับคำพระศาสดาทันทีเลย